ทีมข่าว NBT ลงพื้นที่ตรวจสอบการลักลอบตัดไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติที่บ้านเขาพังหมู่ที่ 3 ตำบลห้วยทับมอญ อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยองครับ หลังได้รับการร้องเรียนจากประชาชนและชาวบ้าน ซึ่งพบว่าไม้ทั้งหมดถูกขนออกไปหมดแล้ว สำหรับพื้นที่ดังกล่าวอยู่ริมถนนสายเขาชะเมาแก่งหางแมว พบว่าพื้นที่ 37-40 ไร่ ต้นไม้ถูกตัดโค่นจนโล่งเตียน เหลือเพียงตอไม้ จากการสอบถามนายคลึ้มชาวลาว ผู้ดูแลสวนยางในพื้นที่บอกว่าเป็นลูกจ้างของเจ๊หมวย เจ้าของสวนยางทำหน้าที่กรีดยางและดูแลสวน 37 ไร่ กระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เจ้าของสวนได้ขายไม้ยางและไม้เบญจพรรณให้กับนายทุนรายหนึ่ง ที่คนงานเรียกกันว่าเสี่ยเล็กต่อมาได้มีการนำเครื่องจักรเข้าไปโค่นต้นไม้ และนำรถบรรทุกออกไปทั้งหมด ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วครับ ทางด้านนายบุญธรรมจันทราผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 บอกว่าพื้นที่ทั้งหมดในหมู่บ้านอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ซึ่งทางราชการให้ชาวบ้านใช้ประโยชน์ทำกินได้ แต่ห้ามแท่วถางหรือตัดไม้อย่างเด็ดขาด หากฝ่าฝืนจะมีความผิดตามกฎหมาย โดยหน่วยงานป้องกันรักษาป่าที่ 1 ระยอง 1 สังกัดกรมป่าไม้รับผิดชอบดูแล เรื่องนี้ทางหมู่บ้านไม่ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่ามีการอนุญาตให้ตัดหรือไม่